สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปใส่เบ็ดโดยใส่เหยื่อปลาหมึกแห้งนะครับ ก่อนอื่นเฮาเอาปลาหมึกแห้งนะครับ มาตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เทน้ำใส่จักหน่อยครับ แล้วก็ทำการปักเบ็ดครับ อ้อมหนองเลยครับ มื้อนี้ หม่องใดมันฮกนะครับ เฮาก็เอาเสียมกวาดออกนะครับ ให้มันแปนๆ ครับ เพื่อที่ปลามันสิได้มองเห็นแล้วก็มากินเบ็ดเฮาครับ แต่ว่าใส่บ่ทันแล้วนะครับ
ถืกแล้วครับ หลังนี่ถืกแล้ว นี่ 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 ปลาข่อ ถืกอีหลี นี่ เป็นจั่งใด อ้าว ถืกแล้ววะ มาลูกมา มา มา เนี่ย หนึ่งแต้มแรกนะครับ ใส่เบ็ดยังไม่เสร็จนะครับ ถืกอีกแล้ว นี่ ใส่ละ นี่ครับ ไผว่าบ่ถืก ปลาข่อข่อย
เฮาสิใส่เหยื่อหน้าดินไว้นำนะครับ นี่ครับ เมียเป็นผู้ดูแลนะครับ เอาเบ็ดมาสามคันนะครับ หน้าดิน
นี่ว่าฟองบุ๋งๆ อยู่นี่ อย่าว่าหลุดเด้อ เฮ้ย เฮ้ย ดีเด้ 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 ปลาข่อเรา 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 มานี่เลย เหยื่อปลาหมึกตัวที่สี่ครับ ถืกอยู่หม่องหั้นครับ ได้อีกแล้วครับ ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว โอ้ย ปลาข่อ เอา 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 พระเจ้า เราขึ้นโคก่อน อึ๊บ นี่ ได้แล้วนะจ๊ะ
ผลงานมื้อนี้ครับ มื้ออื่นสิใส่เหยื่อปูครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ